เพชรพารวยสวัสดีที่สุผู้สุขคนกับผมเมื่อนี้ขิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของคนริมทางกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนามือวันศุกร์กัน วันศุกร์ที่16ตรงกับรัฐบาลไทยนี่แอดก็บ่ได้ลงกัน คนริมทางเป็นคลิปเดียวเนาะพี่น้องแอดไปสรุป ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้แต่บ่เข้าหรอกพี่น้องเข้าแต่เลขวิ่ง มือวันศุกร์น่ะมันออก076ล่างก็คือ20ของคนริมทางเขาตะเลขวิ่งเขาตะ2เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็มาเน้นให้ติด2อยู่มันบ่เข้าเลขมันออก20เนาะพี่น้องเนาะบ่เข้า ของคนริมทาง เอา FC พี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม ID LINE มาได้ตามเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อเข้าฟรีพี่น้องเข้าฟรีแอด ก็ประกาศทุกมื้อล่ะเพราะว่ามันยังบ่เต็ม บ่ได้เสียเงินดอกพี่น้องมีแนวทางลาวพัฒนา มีห้าน้อย 4 โมงครึ่งก็แม่น ห้าน้อยเนาะพี่น้อง สะโพจิต กาชาด สามัคคี เอ้าบ่แม่นสามัคคี น้อยพิเศษ น้อยปกติน้อย VIP นี่เนาะพี่น้อง แต่ลาวพัฒนาสิลงให้ช่วง4 โมงเด้อพี่น้องเด้อ ในกลุ่มสิลงให้4 โมง เอาพี่น้อง FC ท่านใดสนใจก็เข้ามาเข้าฟรี บ่เสียเงินเสียค่าเมียงดอก เสียแต่ค่าเน็ตพี่น้องเฮานั่นน่ะ เอามาเบิ่ง แนวทางของคนริมทางนำกัน ก็มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลง วันจันทร์มื้อแลงนี่ล่ะ จันทร์ที่19สิงหา จะเขียนผิดเลียเนาะพี่น้อง ของอาจารย์ไก่ไปเขียน กันยาพุ่น แต่ก็บอกว่าลาวพัฒนาอยู่เนาะพี่น้องลาวพัฒนา19บอกอยู่ แต่เขียนตะเดียนผิดซื่อ คันอันผิดพลาดประการใดก็พี่น้องเฮาก็คอมเมนต์มาบอกกัน คนริมทาง มาเบิงเลขวินของเพิ่น เลขวิน 012 0 1 2 7 8 9 7 8 9 เลขวินของเพิ่นมานำกันได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อคือ7กับ8 8กับ9จังซี่คือ0กับ1 1กับ2สิมานำกันได้ เลขติดเลขวินของเพิ่นมานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาวินเอา ส่วนเลขวิ่งบนล่าง บนล่างเพิ่นให้วิ่ง7กับ8 7 7กับ8บ่มีตัวเน้น บนล่างวิ่ง7กับ8บ่มีตัวเน้น ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับวินเอาอยู่ได้นี่ ขั้นสุดเต็มมันจะได้เก้าคู่เด้อพี่น้องมันจะได้เก้าคู่เก้าหาง แต่ว่าเพิ่นจับให้แต่ตัวเน้นๆเอาตัวเน้นไปเลยเพิ่นว่า ส่วนตัวเน้นของเพิ่นนี่ก็คือ ส่วนตัวเน้น ตัวเน้น ส่วนตัวเน้นของเพิ่นนี่สิมีอยู่70 72ตัวเน้น แล้วก็มี80 80 82โอ้ตัวมักของแอดได้อพี่น้องเด้อ ว่าผู้ซื้อจังซี่ละมัก82มาแรงนี่ บ่งสิมาบ่70 72 80 82มัก8มาแรงนี่ จะมาตามรัฐบาลไทยแหละคือยัง7667นั่นล่ะ อันนี้คือ ตัวเน้นนะพี่น้อง นี่คือตัวเน้นของเพิ่น ตัวเน้นของเพิ่นมี4คู่ ที่นี่มีตัวร่อง ตัวร่องของเพิ่น 90 92 เขียนจั่งซี้สิเบิ่งง่ายก็ที่เคยเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะตัวกันตัวร่อง ตัวเน้นตัวเด่นเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อเพิ่นจับไม่แค่หกคู่หกหางบนล่างไปกลับนี่ขั้นจับชุดเต็มไม่ใช่ได้เก้าคู่เก้าหางเนาะพี่น้องไม่ใช่ได้เก้าคู่บนล่างไปกลับ ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็จับเอาวิ่นเอาอยู่ในนี้ได้อพี่น้องเด้อ012 789นี่ บนล่างวิ่งรูด7กับ8บ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น ตัวเน้นก็คือ70 72 80 82ตัวร่อง90 92พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อันนี้เพิ่นวางไดพี่น้องนี่แหละที่เพิ่นส่งมาให้ขั้นบ่นี่ขั้นบ่มักแอดเขียนตัวใหญ่ๆก็เขียนก็แคปหน้าจอเอาไล่ที่เพิ่นพิมพ์มาส่งมาให้นี่คนริมทางได้อพี่น้องเด้อนี่ตัวเดียวกันพี่น้อง ตัวเดียวกันแคปหน้าจอตัวนี้ก็ได้ขั้นบ่มักตัวใหญ่ๆนี่เอาตามนั้นพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณคนริมทางหลายๆครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอนะครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งมื้อแรกใน 2 ทุ่มครึ่งของลาวพัฒนาคนริมทาง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู้ผู้สู้คนเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆกันครับช่วงนี้ก็ฝนตกคู่มือดูแลสุขภาพนำเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม